สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยบนสูตรที่เจ็ดนะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดด้วยกันจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับเป็นสถิติตั้งต้นนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูไปเรื่อยๆจนถึงวันที่หนึ่งตุลาหกสี่พร้อมทั้งบอกสูตรนะครับผมนะ จะมีงวดไหนที่หลุดบ้างนะครับผมนะ วันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับผมหน่วยบนหน่วยบนนะครับสูตรที่ใช้คำนวณหน่วยบนหน่วยบนห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกหนึ่ง เจ็ด หนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาสิบหกตุลาหนึ่ง หนึ่งเป็นสองได้สองเป็นเลขดับนะครับออกสาม เจ็ด สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขสองนะครับนี่หลุดแล้วครับผม มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับจะหลุดซ้ำหรือเปล่าหรือว่าดับอยู่นะครับนะมาตามต่อสอง สองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ